น้องPLOYSAI Channel นะคะ
รู้สึกคนนะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม
ในเกมติดต่อเชื้อสัตว์ค่ะ
สะพานแก้ว
สะพานแก้วเหรอ
สะพานแก้วนะคะ
โอเค
นั่นแหละ
กระดาษชาแนลไม่ขาย
สะพานแก้ว
อยากเล่นอันนี้มั่งเราไม่ได้เล่นนานมากเลยนะ
สะพานแก้วของเรานะทุกคน
ค่อยเล่นก็ได้
เดี๋ยวพลอยเข้าไปจอย
ค่อยเล่นก็ได้ไม่เป็นไรจะเล่นเกมสะพานแก้วก่อน
โอ้เกมเกมติดเชื้อ
ได้เกมการติดเชื้อของสัตว์
โอเคค่ะทุกคน เกมติด เอ้ยไม่ใช่ เกมเกมสะพานแก้วนะคะ เรามานับกันเลยว่าเขามีกี่อันหนึ่ง
บอก
สองสามสี่
รอเจ๊ด้วย
ห้า
รอด้วย
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้มันมีห้าอันนะคะ
รอเจ๊ด้วย
มันมีห้าอันแต่เขาขึ้นว่าสี่อัน แต่มันมีห้าอัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ไม่มันคือสี่เปอร์เซ็นต์
มันคือสี่เปอร์เซ็นต์แต่มันมีห้าอันนะคะ
หนึ่งสองสาม
ห้าอัน
สี่
ห้า
ห้าหก
อัน
หก
ห้า
เจ็ด
หกเจ็ดแปดเก้า
แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด
สิบสิบเอ็ดสิบสอง
สิบสอง สาม
สิบสาม
สี่
สิบสี่
ห้า
สิบห้า
หก
สิบหก
เจ็ด
สิบเจ็ด
แปด
สิบแปด
ยี่สิบเจ๊ลองยี่สิบนะ เอ้ายี่สิบอยู่ตรงจุด save อันต่อไป
เอาใหม่นะทุกคน
ยี่สิบอยู่ตรงนี้
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ยี่สิบ
หก
สอง
เจ็ด
สาม
แปด
สี่
เก้า สิบ
ห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่
แปด เก้าสามสี่
สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดสิบเก้า
ไม่ตรงทุกๆจุดสีเขียว
ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
มันคือเพิ่มไปเรื่อยๆสี่สิบ
ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก
สี่เอ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
สี่สองสี่สาม
ยี่สิบเก้าสามสิบ
ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
สามเอ็ด สามสอง สามสาม
ห้าสิบห้า
สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้า
ห้าสี่ห้าห้าห้า
สี่สิบสี่เอ็ดสี่สอง
ห้า ห้าแปดห้าเก้า
สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า
เล่นสภาพแผล
ห้าหกห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสิบ หกเอ็ด หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ดหกแปด
มันจะสุดแล้วนะ
หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก
เราจะด้วย
เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้าแปดสิบ
ถ้าเกิดเราจะด้วย
แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
จริงๆเราเดินไปได้นะ
แปดแปด เดี๋ยวนะ แปด
เก้าเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้า
แปดเจ็ด แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
หนึ่งล้านทำไมมันเร็วจัง
เก้าสิบ เก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า หนึ่งร้อย ทุกคนหนึ่งร้อยด่านถึงไปถึง
ต่อไปเราต้องมาเล่นตรงสปริงอันนี้เลย คือ speed อันนี้พลอยมาเล่นกัน เราจะไปแบบแพ็คคู่ตรงนี้ไงที่มันเป็น speed เนี่ย
เธออยู่ไหนอะ เธออยู่ไหน
ฉันอยู่ฉันก็โดดอยู่
เธอไม่